เพราะพลังคือเบื้องหลังของทุกความฝัน ความรู้สึกคือเป็นเกียรติมากนะครับ คือการที่ปตทสผครบรอบ สี่สิบ ปีแล้วจะมีแคมเปญสักอันหนึ่งแล้วเลือกเราเนี่ยเป็นผู้ร่วมอยู่ในแคมเปญนั้น
ดีใจมากค่ะ ดีใจมากเพราะว่ารู้ว่าจะได้ร้องเพลงกับพี่ตูน แล้วก็พี่กบจะมาทำเพลงให้ ไม่เคยร้องเพลงแบบแนวร็อกมาก่อน แต่รู้สึกว่าเฮ้ยทำได้ เราแบบเรามีพลังของความเป็นชาวร็อกอยู่ในตัวเรานิดนึง
พอรู้ว่าจะได้ร่วมงานพี่กบได้ร้องเพลงที่พี่กบเขียนเนื้อก็รู้เลยว่าจะต้องเป็นเนื้อเพลงที่ดีมากแน่ๆ
ต้องย้อนกลับไปวันที่เข้าไปรับบรีฟนะครับวันนั้นที่ฟังพี่ๆเขาเล่าถึงการการทุ่มเทของพี่ๆปตทสผทุกคนนะครับที่ต้องบินข้ามน้ำข้ามทะเลไปทำงานแค่ความฝันอย่างเดียวมันอาจจะไม่พอมันต้องหลงไหลหลงรักแบบหัวปักหัวปั๊มทุ่มพลังทั้งหมดลงไปมันถึงจะทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้ผมว่าทุกคนต่างส่งพลังซึ่งกันและกันนะพอผมไปพอผมเขียนไปจนเจอคำว่ามีกันและกันผมว่าเพลงนี้มันสมบูรณ์มันไม่ใช่แค่แบบฉันส่งพลังให้เธอนะแต่มันคือเราส่งพลังไปหากันส่งพลังซึ่งกันและกัน
เป็นพลังของพลังให้พรุ่งนี้มีความหวังเป็นพลังของพลังให้ชีวิตมีความหมายเป็นพลัง
ที่มาของพลังเนี่ยที่มันอยู่ใกล้ตัวเราอยู่ในทุกๆที่ที่เราเห็นหรือไม่เห็นแล้วเราเราไม่เคยสังเกตมันนะฮะคือความท้าทายของ เอ็ม วี ตัวนี้ฮะคือการเอาภาพแท่นผลิตที่มันอยู่ไกลแล้วมันก็ดูยากใช่ไหมฮะทำให้คนที่ดูครับเข้าใจแล้วก็เห็นความสำคัญของการหาพลังงานเองได้
เราโชคดีแล้วกันคนไทยประเทศไทยโชคดีที่เรามีปตทสผซึ่งสามารถสร้างพลังงานให้มันเกิดขึ้นเพื่อพวกเราคนไทยด้วยคนไทยกันเองได้อะไรเงี้ยเราสามารถใช้พลังงานที่เราหาเองได้ ซึ่งมันมีความหมายว่าเราจะไม่ขาดแคลนมันคนที่ต้องการพลังงานเพื่อไปใช้ประกอบในทุกๆความฝันของเขาไม่ต้องกังวลละมันประกอบอยู่กับทุกทุกวินาทีของชีวิตทุกๆความฝันเลยมันมันมันมีพลังงาน
ในประเทศของเราเราสามารถสร้างพลังงานเองได้ด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่หนูรู้สึกภูมิใจมาก
พลังงานคือรากฐานของชีวิตทุกอย่างนะครับปตทสผอยู่มา สี่สิบ ปีเนี่ยนะครับก็สร้างตัวเองขึ้นมาเพื่อสร้างความมั่นคงพลังงานให้กับประเทศนะครับเพื่อให้ทุกคนมีพลังเพื่อจะช่วยกันทำงานเพื่อสร้างความมั่นคงพลังงานของประเทศต่อไป
เป็นพลังของพลังให้พรุ่งนี้มีความหวังเป็นพลังของพลังให้ชีวิตมีความหมายเป็นพลังที่มั่นคงไม่หวั่นไหวล้นฟ้าท้าทา
ทำให้มันเข้าใจง่ายขึ้นนะครับก็เอา ซี จี มาใช้ ผสม ค่อนข้างเยอะเหมือนกันใช่ไหมฮะ ไม่มากก็น้อยมันทำให้คนเห็นว่าจริงๆแล้วเรากำลังใช้พลังงานอยู่หรือว่าพลังที่เราใช้อยู่อ่ะมันมีพลังงานอยู่รอบๆที่มาจากแท่นผลิตที่ไกลมากนะมันอยู่ใกล้จริงๆแล้วมันอยู่ใกล้ตัวเรามากคนดูก็อาจจะรู้สึกได้มากขึ้นว่าจริงๆมันอยู่รอบตัวเราแล้วเรากำลังใช้พลังงานอยู่ไม่ใช่พลังงานของเราอย่างเดียวแต่พลังงานที่แบบ จริงๆประเทศไทยหาได้เองผลิตได้เอง
ทุกวันนี้ประเทศไทยเราใช้แก๊สธรรมชาติเป็นพลังงานสำคัญ นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของไฟฟ้าบ้านเรามาจากแก๊สธรรมชาติ ถ้าเราไม่ไม่ผลิตแก๊สธรรมชาติในบ้านเราเราต้องนำเข้าแก๊สธรรมชาติจากต่างประเทศ นะครับซึ่งราคาจะสูงกว่าเยอะ
สี่สิบปีผมตอนนี้ผมสี่สิบหกแสดงว่าพี่ต้องหาพลังงานให้ผมมาตั้งแต่ผมหกขวบแล้วขอบคุณมากเลยที่เป็นส่วนหนึ่งของของเด็กน้อยคนนี้มาตลอดสี่สิบปีได้รับสิ่งที่พี่ๆเนี่ยลงทุนลงแรงเนาะไปหาพลังงานกลางทะเลไปหาพลังงานจากที่ยากๆนะเพื่อมาให้พวกเราได้ได้ประกอบความฝันของเราเองเนี่ยเด็กน้อยคนนี้ได้ใช้พลังงานที่พี่ๆหามาให้แล้วก็ได้มานั่งโม้ให้ทุกคนฟังได้มานั่งยืนร้องเพลงให้กับทุกคนได้ได้ฟังจนวันนี้ขอบคุณพี่ๆททสผมากๆจริงๆครับ
ก็อยากจะฝากเพลงพลังของพลังนะคะ ให้เป็นพลังของทุกคนเหมือนกัน ก็อยากให้ฟังแล้วก็ motivate ทุกคนให้แบบตื่นเช้ามาฮึดสู้อย่างเงี้ยค่ะ ฟังวันละเจ็ดสิบรอบ จะได้มีพลัง <laughs>
เรารู้สึกว่าเพลงนี้มันมันสามารถเป็นเพลงที่ทุกคนเนี่ยจะใช้ฟังเพื่อความบันเทิง บางคนใช้ฟังเพื่อปลุกพลังให้กับตัวเองก็ยังได้เราอยากให้เพลงนี้เป็นเป็นแบบที่คนฟังแล้วรู้สึกได้รับพลังงานดีๆกลับไปบ้างไม่มากก็น้อยอะไรเงี้ยก็ฝากแฟนๆบอดี้สแลมแฟนน้อง Ally ติดตามเพลงนี้พลังของพลังนะครับหวังว่าทุกคนคงจะได้รับพลังเหมือนที่เราสองคนแล้วก็พี่ๆทีมงานหลายๆคนได้รับพลังเช่นเดียวกันครับผม
เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ฝันของเรา